สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเด่นเรื่องเฮงที่แต่ละลัคนาราศีพึงจะได้รับจากอิทธิพลของดาวตรีเทพทั้งสามดวงที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศี เราจะมาพูดถึงประเด็นหลักๆที่เกิดขึ้นในเชิงบวกนะคะสิ่งที่แต่ละลัคนาราศีได้รับจากดาวพระราหู ดาวพระพฤหัสบดี และดาวพระเสาร์จะมีอะไรบ้างเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เมื่อดาวใหญ่ทั้งสามดวงได้ทำการโคจรยกย้ายราศีซึ่งประกอบไปด้วยดาวพระราหู ดาวพระพฤหัสบดี และดาวพระเสาร์ที่ทำการโคจรยกย้ายราศีในเวลาใกล้เคียงกันนั้นนะคะย่อมส่งผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งผลกระทบที่ชาวลัคนาราศีมีนได้รับในครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นผลดีต่อดวงชะตาของคุณเป็นอย่างมาก จากการที่ดาวพระราหูย้ายเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งโคจรเข้าสู่บ้านเรือนของตัวเอง ก็จะส่งพลังอย่างเข้มข้น เพราะดาวพระราหูก็ได้ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีส่วนดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนนั้น ก็ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีมิถุน ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง ความก้าวหน้า แล้วก็เรื่องของจิตวิญญาณค่ะ ดาวพระเสาร์ได้ทำการโคจรยกเข้ามาสถิตทับลัคนาราศีเกิด ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีมีนโดยตรงนะคะ เพราะเป็นการโคจรเข้ามายังบ้านเกิดเรือนเกิดของคุณ เข้ามาทับเนื้อทับตัวคุณนั่นเองค่ะ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนได้เจอกับเรื่องหนักๆในชีวิตนะคะ หรืออาจจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนในชีวิตก็เป็นไปได้ เรามาพิเคราะห์พิจารณาอิทธิพลจากดาวแต่ละดวงที่มีผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนกันนะคะ เริ่มต้นกันที่ดาวพระราหูค่ะ ดาวพระราหูนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีมีน ได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีกุม มาอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตา และได้ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีค่ะ การโคจรมาของดาวพระราหูในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องมองว่าถือว่ามีทั้งมุมที่ดีและมีทั้งมุมที่ต้องระมัดระวังค่ะแต่เราจะมองในด้านบวกด้านดีกันเป็นสำคัญนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ การที่ดาวพระราหูย้ายเข้าสู่เรือนเบื้องหลังหรือเรือนแห่งความลับแบบนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนจงทำสิ่งต่างๆในความเงียบ แล้วจะมีเรื่องเฮงเรื่องปังเกิดขึ้นค่ะ เช่นพยายามทำธุรกิจเงียบหรืองานเบื้องหลัง หรืองานที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณ เวลาที่คุณจะทำธุรกิจทำการค้าการขายอะไร ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวเองไปออกสื่อออกหน้าออกตามมากมายนะคะหรือบางครั้งบางทีคุณลองสังเกตดูนะคะว่าเวลาที่คุณทำธุรกิจหรือขายสินค้าอะไรบางอย่างคนใกล้ตัวเขาอาจจะไม่ได้มาอุดหนุนคุณค่ะลูกค้าก็มักจะอยู่ที่ไกลนะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่ชื่นชอบในสินค้าของคุณนะคะแต่บางครั้งคนใกล้ตัวก็อาจจะมีความอิจฉาริษยาหรือเขาอาจจะเกรงเห็นว่ากลัวคุณจะรวยกว่าเขาประมาณนั้นค่ะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนทำอะไรในสิ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องเปิดเผยถือว่าจะปังมากๆในระยะที่ดาวพระราหูโคจรสถิตอยู่ในภพเรือนวินาศแบบนี้อย่าลืมนะคะ keyword ของคุณสำหรับดาวพระราหูคือทำในสิ่งที่เงียบแล้วจะปังขั้นสุดค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะในระยะที่ดาวพระราหูโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศของดวงชะตางานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆหรืองานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีทางไกลทางต่างประเทศงานที่ต้องมีชาวต่างชาติเข้ามาข้องเกี่ยวต่างศาสนาหรือคุยกันคนละภาษาหรืออาจจะต้องเป็นงานที่ต้องใช้ภาษาอื่นๆมาร่วมประกอบในการทำงานด้วยงานลักษณะนี้นะคะจะยิ่งส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีมีนอย่างชัดเจนค่ะใครก็ตามนะคะที่ทำงานเกี่ยวข้องกับมายาแสงสีเสียงก็มีผลดีเช่นเดียวกันเช่นอาชีพดารานักร้องนักแสดงหรืองานบันเทิงลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะดาวพระราหูในทางโหราศาสตร์ยังถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะอาจจะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมีนมีโชคลาภที่คาดไม่ถึงนึกไม่ถึงเช่นได้เงินจากลอตเตอรี่ได้เงินจากการถูกหวยรวยเบอร์ได้ของฟรีได้ผู้สนับสนุนค่ะ ในระยะนี้หากชาวลัคนาราศีมีนมีเวลาก็อยากจะแนะนำให้คุณหมั่นทำบุญทำทานนะคะการทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรหรือการบวชเรียนสั้นๆจะยิ่งส่งเสริมบารมีของตัวคุณอย่างแรงกล้าค่ะ ดาวดวงถัดมานะคะที่ส่งอิทธิพลเด่นชัดต่อชาวลัคนาราศีมีนนั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดีค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณด้วยค่ะเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาอยู่ที่ราศีมิถุนในครั้งนี้นะคะก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะได้สร้างรากฐานแห่งชีวิตค่ะดาวพระพฤหัสเป็นดาวแห่งความเจริญก้าวหน้าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่เมื่อเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาก็จะได้เกณฑ์พิเศษที่เรียกว่าปฐุมเกณฑ์ประการแรกเลยที่ถือว่าเป็นข้อดีข้อเด่นของชาวลัคนาราศีมีนคือคุณจะมีเสน่ห์อย่างมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์ดึงดูดในเรื่องของเพศตรงข้ามดึงดูดความรักความใคร่ความสัมพันธ์หรือเสน่ห์ดึงดูดงานเสน่ห์ดึงดูดเงินค่ะล้วนแล้วแต่จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีมีนด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ประการต่อมานะคะจะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้หลักทรัพย์จะได้ทรัพย์สมบัติใหญ่ๆมาครอบครองค่ะหลายคนอยากซื้อบ้านก็มีเกณฑ์ได้ซื้อหลายคนอยากซื้อรถก็มีเกณฑ์ได้ซื้อหรือบางคนนะคะมีที่ว่างนะอยากจะปล่อยเช่าก็มีเกณฑ์ได้ปล่อยเช่าค่ะบางคนทำธุรกิจเกี่ยวกับการเป็นเจ้าของโรงแรมเจ้าของหอพักเจ้าของคอนโดหรือเจ้าของอพาร์ตเมนต์รวมไปถึงเจ้าของเต็นท์รถศูนย์บริการรถยนต์ต่างๆล้วนแล้วแต่จะมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นธุรกิจการเป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทนนะคะก็จะมีความครึกครื้นด้วยเช่นเดียวกัน ชาวลัคนาราศีมีนหลายคนหลายท่านนะคะจากที่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวจังหวะที่ดาวพระพฤหัสบดีเข้ามากระตุ้นอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาคุณและบุคคลที่คุณเคยทะเลาะเคยมีปัญหาด้วยจะได้หันหน้ากลับเข้ามาคุยกันค่ะจะได้เข้าใจถึงเหตุและผลของกันและกันมากยิ่งขึ้นถ้าหากคุณเคยทะเลาะกับคุณพ่อก่อนหน้านี้ไม่เคยเข้าใจเหตุผลของคุณพ่อในช่วงนี้นะคะก็จะเริ่มมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นค่ะสมัยก็มองว่าไม่ว่าความขัดแย้งใดๆก็ตามที่มันเคยเข้ามารบกวนจิตใจของชาวลัคนาราศีมีนมันจะทุเลาและเบาบางขึ้นได้ค่ะ บรรยากาศภายในบ้านภายในครอบครัวของคุณนะคะจะดีขึ้นมีความสามัคคีมีความอบอุ่นใจกันมากขึ้นหรือแม้แต่กระทั่งชาวลัคนาราศีมีนเวลาที่คุณจะทำอะไรนะคะก็มักจะได้รับการ support สนับสนุนจากสมาชิกในบ้านสมาชิกในครอบครัวเป็นอย่างดี ชาวมีนหลายคนหลายท่านนะคะในช่วงที่ดาวพระพฤหัสบดีโคจรมากระตุ้นอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาจะเป็นจังหวะที่หลายคนปรับปรุงบ้านย้ายบ้านซื้อบ้านหรือเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เริ่มต้นครอบครัวใหม่ค่ะมันก็แล้วแต่จังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนด้วยนะคะบางคนบางท่านอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิมไม่ได้โยกย้ายไปไหนก็มีเกณฑ์รีโนเวทบ้านใหม่ตกแต่งบ้านใหม่ตรงไหนเก่าตรงไหนชำรุดทรุดโทรมก็มีการซ่อมแซมบำรุงแก้ไขหรือชาวลัคนาราศีมีนบางคนบางท่านเคยอยู่ห้องพักห้องเช่าณปัจจุบันนี้คุณมีกำลังในการซื้อบ้านแล้วก็จะได้ย้ายเข้าไปอยู่บ้านของตัวเองสักทีประมาณนี้เป็นต้นค่ะหลายคนหลายท่านยังไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองยังไม่เคยมีรถเป็นของตัวเองก็อาจจะได้ซื้อหลักทรัพย์ชิ้นใหญ่อย่างบ้านรถคอนโดหรือที่ดินมาครอบครองนะคะและสำหรับชาวลัคนาราศีมีนหลายหลายคู่นะคะที่คบหาดูใจกันมาสักระยะแล้วยังไม่ได้ตกลงแต่งงานกันในช่วงนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ไปเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเพื่อวางแผนการแต่งงานวางแผนการสร้างครอบครัวก็เป็นไปได้ค่ะทิศทางของชาวลัคนาราศีมีนมันเป็นทิศทางที่จะได้สร้างรากฐานของชีวิตนะคะจะมีความมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้นไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งค่ะ ซึ่งถ้าเราจะเจาะในเรื่องของการทำงานนะคะหลายคนก็จะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือปรับเงินเดือนให้สูงมากขึ้นและชาวลัคนาราศีมีนหลายคนหลายท่านนะคะก็อาจจะได้มีโอกาสโยกย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่คุณพึงพอใจได้ไปทำงานในสถานที่ที่คุณอยากไปประมาณนี้เป็นต้นค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสบดีโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตา ในทางโหราศาสตร์จะมองว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระพฤหัสนั้นมีความเข้มแข็งและมีพลังอย่างสูงส่งนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนเมื่อดาวประจำตัวของคุณมีความเข้มแข็งอย่างนี้ จะหยิบจับทำอะไรคิดวางแผนอะไร ก็มักจะประสบพบเจอกับความสำเร็จค่ะ หากคุณตั้งใจทำสิ่งสิ่งนั้น หรือทุ่มเทสภาพแรงกายของคุณไปกับสิ่งสิ่งนั้น สมัยก็เชื่อว่าเป้าหมายจะอยู่ไม่ไกลคุณอย่างแน่นอนค่ะ ดาวดวงถัดมานะคะที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีนั่นก็คือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์นั้นนะคะถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีมีน ได้ทำการโคจรเข้ามาสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณค่ะ มาอยู่ที่ราศีมีนตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับไปอีก สอง ปีครึ่งโดยประมาณนะคะที่ดาวพระเสาร์จะสถิตทับลัคนาราศีเกิดของคุณแบบนี้ ถ้าเราจะมองในมุมของความเป็นดาวลาภะนะคะ เมื่อดาวลาภะเข้ามาทับเนื้อทับตัว ดวงชะตาของคุณก็มีเกณฑ์ที่จะพลิกจากหนักให้กลายเป็นเบาได้ค่ะ คุณเจอเรื่องหนักๆ เจอเรื่องร้ายๆใดมาก่อนหน้านี้นะคะ มันก็มีเกณฑ์ที่จะคลี่คลายเบาบางทุเลาลงค่ะและดาวพระเสาร์นะคะ ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ หมายถึงเงินก้อนใหญ่ หมายถึงโชคลาภ หมายถึงความสำเร็จ หมายถึงเพื่อนฝูง connection ค่ะ เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนจะเก็บเงินก้อนได้ มีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิต ผู้คนรอบข้างรักใคร่เมตตาเอ็นดู ได้รับการสนับสนุน support จากคนรอบข้างเป็นอย่างดี หรือจะมีโชคฟลุกๆเข้ามาต่อดวงชะตาของคุณอย่างต่อเนื่องก็เป็นไปได้นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้ยกระดับฐานะชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองค่ะ แต่ถ้าเราจะพิจารณานะคะว่าดาวพระเสาร์นั้นถือว่าเป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวบาปพระเคราะห์ ดาวพระเสาร์เป็นดาวแห่งกรรมค่ะ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการทดสอบความอดทนและความมีวินัย เมื่อโคจรเข้ามาสู่ราศีมีนมาทับเรือนชะตาของตัวเอง จึงเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยได้เจอกับบททดสอบนะคะ หรือว่าได้รับกับผลของการกระทำค่ะถ้าชาวลัคนาราศีมีนท่านนั้นมีความขยันหมั่นเพียร แน่นอนค่ะว่าในช่วงสองปีครึ่งนี้คุณต้องได้ผลของความขยันหมั่นเพียรนั้นอย่างแน่นอน มันเป็นช่วงจังหวะที่ทำอะไรมันก็ได้อย่างนั้นนะคะ และก็ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีมีนค่ะว่ามันเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยค่ะมีภาระที่คุณจะต้องดูแลและจัดการมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดาวพระเสาร์ที่โคจรมาทับลัคนา มันก็เป็นช่วงจังหวะที่เหมาะแก่การวางรากฐานชีวิตใหม่เช่นเดียวกัน เวลาจะทำอะไรคุณต้องมองในระยะยาวเอาไว้ก่อนนะคะ การวางแผนเกษียณ การซื้อที่ดินหรือการเตรียมตัวเพื่อที่จะแต่งงาน ต้องมองอนาคตให้ยาวๆค่ะชาวลัคนาราศีมีน ช่วงนี้คุณจะเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง รู้จักตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต และเลือกสิ่งที่จำเป็นเข้ามาสู่ตัวเอง คุณจะไม่ได้รับทั้งหมดหรืออ้าแขนเพื่อรอรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณต้องรู้จักคัดกรองค่ะ ดาวพระเสาร์ที่โคจรมาทับลัคนา มันจะช่วยให้คุณคัดกรองสิ่งที่เหมาะกับคุณค่ะ สิ่งไหนที่ไม่เหมาะกับคุณ คุณจะได้ตัดสิ่งนั้นออกไป สมัยก็มองว่าช่วงที่ดาวพระเสาร์เข้ามาทับลัคนาราศีเกิดนี้แม้จะหนักและเหนื่อยหน่อยแต่คุณจะได้เจอสิ่งที่ใช่สำหรับตัวคุณเองค่ะชาวลัคนาราศีมีนหลายคนหลายท่านจะมีโอกาสได้เคลียร์กรรมเก่าที่ค้างคามานานนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาระหนี้สินปัญหาครอบครัวหรือเรื่องที่คุณเคยทุกข์ใจนะคะดาวพระเสาร์เขาจะมาช่วยแก้มาช่วยจัดการค่ะแต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องพึงระมัดระวังคือเรื่องสุขภาพดาวพระเสาร์ดาวโทษทุกข์มาทับลัคนาราศีเกิดให้ระมัดระวังการป่วยไข้ไม่สบายหรือการพบโรคเรื้อรังรวมไปถึงการมีโรคประจำตัวเกิดขึ้นและชาวลัคนาราศีมีนท่านใดนะคะที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็อย่าห่างไกลแพทย์อย่าห่างไกลหมอค่ะพยายามปฏิบัติเนื้อปฏิบัติตัวให้ดีทำตามคำแนะนำของแพทย์ของหมอด้วยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนชาวมีนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ